สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับสู่คุยสาระ HR Channel วันนี้เรามีข่าวสำคัญเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ ผู้ทุพพลภาพ ในระบบประกันสังคม ที่มีการปรับเกณฑ์และอัตราการเบิกค่าบริการทางการแพทย์ประเภทผู้ป่วย ในให้เหมาะสม และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โดยประเด็นสาระสำคัญทางบอร์ดแพทย์สังคม ได้ออกประกาศปรับ หลักเกณฑ์และอัตราสำหรับประโยชน์ทดแทนในกรณีทุพพลภาพ มีผลบังคับใช้แล้ว ตั้งแต่บัดนี้สาระสำคัญคือกรณีเข้ารับบริการทางการแพทย์ ในสถานพยาบาลของรัฐผู้ป่วยนอก จ่ายตามที่จ่ายจริง และเป็นไปตามความจำเป็น ผู้ป่วยในเปลี่ยนวิธีคำนวณเป็นตามกลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมหรือ โดยใช้ค่าน้ำหนักสัมพัทธ์ปรับตามวันนอนใน JTOW และคิดในอัตรา 12,000 บาทต่อ1ใน JTOW กรณีผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะสำนักงานประกันสังคม จะจ่ายค่าเตรียมอวัยวะตามที่สภากาชาดไทย เรียกเก็บหลักเกณฑ์ และอัตราให้ยึดตามประกาศคณะกรรมการการแพทย์ที่เกี่ยวข้องเดิมข้อสำคัญ ที่ต้องทุพพลภาพที่เข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในก่อนวันที่ประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้ และยังไม่จบการรักษาจะยังคงใช้เกณฑ์และอัตราตาม ประกาศเดิมปี 2565 จนกว่าจะสิ้นสุดการรักษาในคอ รั้งนั้นสรุปให้เข้าใจง่าย การปรับครั้งนี้เน้นให้ระบบจ่ายค่าบริการผู้ป่วยในของผู้ทุพพลภาพมีความยุติธรรม และต้นทุนการรักษามากขึ้น โดยใช้วิธีคิดตาม DRG และอัตราเหมาจ่าย 12,000 บาท ต่อหนึ่งค่าน้ำหนักสัมพัทธ์ปรับตามวันนอน ซึ่งช่วยให้สถานพยาบาลได้รับค่าบริการอย่างเหมาะสม และผู้ป่วยได้รับการรักษาโดยไม่สะดุดนี่คือข้อมูลล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับสิทธิผู้ทุพพลภาพในระบบประกันสังคมถ้าท่านหรือคนรอบตัวอยู่นี้แนะนำให้ติดตามข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมอย่างใกล้ชิดเพื่อใช้สิทธิ์ได้เต็มที่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ